สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะเรียน รู้เรื่องหน่วยวันพ่อ แห่งชาติกันนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะคุณครูมีคำกรมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเราไปว่าพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆอ้อมกอดอบอุ่นกอดหนุนตักพ่อสุขใจจริงหนอไม่ขอสิ่งใด พ่อจ๊ะพ่อจ๋าไม่ว่าชาติไหนรักพ่อตลอดไป หมดใจหนูเลย ว่าอีกครั้งนะคะเด็กๆอ้อมกอดอบอุ่น กอดหนุนตักพ่อสุขใจจริงหนอ ไม่ขอสิ่งใด พ่อจ๊ะพ่อจ๋าไม่ว่าชาติไหนรักพ่อหมดรักพ่อตลอดไป หมดใจหนูเลย นะคะเด็กๆคะ คำกรนี้กล่าวถึงใครคะเด็กๆกล่าวถึงคุณพ่อนะคะกล่าวถึงพ่อกล่าวถึงคุณพ่อเรานะคะ เด็กๆคะ ในวันนี้ นะคะ คุณครูจะ สอนเกี่ยวกับ ในวันพ่อเนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในวันพ่อมีความสำคัญอย่างไรมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำกับคุณพ่อนะคะแสดงแล้วก็การแสดงความรักกับคุณพ่อนะคะ เด็กๆอยากทราบหรือยังคะ อยากเรียนรู้หรือยังคะถ้าอยากเรียนรู้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ชาติค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ในหน่วยวันพ่อแห่งชาติพร้อมๆกันเลย วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 หรือวันเกิดนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งพระองค์ได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 จึงกำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติไทยค่ะ ดอกไม้ประจำวันพ่อคือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งดอกพุทธรักษาเปรียบเสมือนการบอกรักและเคารพบูชาพ่อผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัว สีประจำวันพ่อนั่นก็คือ สีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งสีเหลืองเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะเด็กๆ กิจกรรมในวันพ่อแห่งชาติ ประดับธงชาติบริเวณอาคาร หรือหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมกันทำบุญตักบาตร อุทิศเป็นพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน การปฏิบัติตนต่อคุณพ่อ เด็กๆต้องเป็นเด็กดี น่ารัก เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อ ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนหนังสือ ช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้าน ถูบ้าน หรือล้างจาน ดูแลท่านในยามที่ท่านแก่ชรา ในวันพ่อแห่งชาตินี้ เด็กๆสามารถแสดงความรักต่อคุณพ่อ โดยการบอกรักคุณพ่อ กอดคุณพ่อ หอมคุณพ่อ หรือเขียนการ์ดอวยพร ให้ของขวัญแทนใจ หรือจะนำพวงมาลัยกราบขอพรคุณพ่อก็ได้นะคะเด็กๆ
เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ความสำคัญ ในวันพ่อแห่งชาติไปแล้วนะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าในวันพ่อแห่งชาติเนี่ยตรงกับวันอะไรคะเด็กๆวันที่ 5 เดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ นะคะเด็กๆแล้วก็ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกไม้ประจำวันพ่อแห่งชาติคือดอกอะไรคะเด็กๆดอกพุทธรักษามีสีอะไรคะสีเหลืองนะคะมีสีเหลือง แล้วก็ สีประจำชาติสีประจำวันพ่อคือสีอะไรคะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองการปฏิบัติตนต่อคุณพ่อเราต้องทำอย่างไรบ้างคะ เป็นเด็กดีเด็กดีในที่นี้หมายถึงต้องทำยังไงคะเชื่อฟังคุณพ่อเชื่อฟังคุณพ่อตั้งใจเรียนหนังสือช่วยงานคุณพ่อนะคะ ที่เราสามารถช่วยได้นะคะเด็กๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำร่วมกับคุณพ่อมีกิจทำอะไรบ้างคะเด็กๆเล่นกีฬานะคะเล่นกีฬาออกกำลังกายนั่งดูทีวีกับคุณพ่อนะคะนะคะทำยังไงอีกคะรับประทานอาหาร นะคะและก็การแสดงถึงการแสดงความรักกับคุณพ่อนะคะเป็นยังไงคะกราบพ่อนะคะกอดพ่อบอกรักพ่อ แล้วก็หอมพ่อนะคะแล้วก็ บางครั้งก็ทำการ์ดอวยพรนะคะเขียนคำอวยพรให้กับคุณพ่อนะคะ เด็กๆคะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่ทำแต่วันพ่อในวันพ่ออย่างเดียวนะคะ เราต้องทำทุกๆวันทุกๆวันเราทำได้นะคะ เด็กๆไม่ว่ากับคุณพ่อกับผู้ปกครองนะคะ เราก็ทำได้ หรือเด็กๆบางคนที่ไม่มีนะคะที่ไม่มีคุณพ่อที่พ่อไม่ได้อยู่กับเราไปอยู่ ทำงานต่างจังหวัดนะคะ เราก็สามารถที่จะทำกับคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ คุณย่าคุณยายนะคะ คุณปู่ได้นะคะเด็กๆก่อนจะจบคลิปนี้คุณครูขอให้เด็กๆได้ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นปฏิบัติของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆยัง รักษามาตรการเหมือนเดิมนะคะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ นะกินร้อนช้อนกลางใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆแล้วค่อยพบกับคลิปหน้ากันค่อยพบกับคุณครูคลิปหน้าอีกนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย